Become the new jump master.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง PToon Napat อีกแล้วนะครับ และผมก็อยู่กับ คุณมิจินะฮะ เขาเป็นหนึ่งในตำนานของช่องเรานะฮะ บทของฉัน บทของฉัน เฮ้ย สวย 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 เฮ้ย คนนี่ว่ะ คน ขวา เข้าขวา แล้วเข้าขวา เข้าขวาเลย เข้าขวาเลย น็อกหนึ่ง สวย สวย เฮ้ย ต้องงี้สิครับ
Roger.
เฮ้ย มีคน เอาเลย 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 ยิง ยิงนะ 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 ยิง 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 ตามล่า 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 ยิง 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 เอ้ย สวย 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 เก็บ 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 สวย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย สุดยอดครับ คุณมิจิ
Mark AWM.
เฮ้ย เอดับเหรอ เอดับ โอเค รับผมหน่อย รับผมหน่อย โอเค สวย เฮ้ย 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 ตรงนู้น ตรง นู้น ตรงนู้น
Spot an enemy. Marking target location. Spot an enemy.
โอ้ย ไม่โดน โดน น็อก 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 โดนอีก โอ้โห ไม่ทัน
Spot an enemy.
บ้านนี้ บ้านนี้
Attack.
ไป ไป ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมซิ่งฉลามไป ไปเลย ไปเลย เข้าเลย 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 สวย เข้ามา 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 เข้ามาหาผม เข้ามาหาผม อยู่ไหนอะ มิจิอยู่ไหนอะ มิจิอยู่ไหนอะ ข้างบนเหรอ เฮ้ย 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 ตายแล้วเหรอ เฮ้ย สวย เฮ้ย เอาเกิน
Spot an enemy.
ไหนเอ่ย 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 โดนหัวโดนหัวโดนหัว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โดนหัวโดนหัวเข้าเลยเข้าเลย ไปไหนแล้ววะ เอ้ยอยู่ในนี้ไว้อยู่ในนี้ไว้ฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเคหามันก่อน เอ้าจบ <laughs> โอเคสวยมากครับ